โอ้ ดูดิ
แรงๆ
หิมะ
อุ้ยนี่แสดงว่าเป็นคนมีพลังเยอะ โห
โอ้โห
หอเป่าจากข้างบนก็ได้เหรอ
เดี๋ยวจะเป่า
แรงๆ
ไหนประเทศไหนประเทศไหนต้นไหนมีหมอกควันเยอะสุด
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำกล่องเป่าคริสต์มาส นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะแม่ปุ๋ยก็จะมีเม็ดโฟมนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีรูปภาพ อันนี้เป็นตัวฐานนะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวด้านข้างนะคะ
เราจะต้องเจาะรูในตรงนี้นะคะ
โอเคมีกรรไกรมีกาว มีไฟแช็กนะคะ แล้วก็มีตัวเป็นเหล็กท่อแบบนี้ เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะคะว่าแม่ปุ๋ยเอามาไว้ทำอะไร มีหลอด เสร็จแล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือแก้วพลาสติกนะคะ
เฮ้ยแม่ปุ๋ยเมื่อกี้
สีใสนะแนะนำสีใสค่ะ
แม่ปุ๋ยดูสิเจ๋งมากแม่ปุ๋ย ไม่ออกด้วย
ไหนเฮียทำอะไรอ่ะ
ลองทำดู
อันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ที่เล่นแล้วนี่แค่ลองเล่นเฉยๆเหรอ
โอเคมา
หกแล้วเธอหมดแล้ว
เห็นไหม
อย่าเป่าแรงดิ
หกแล้วเธออันดับแรกนะคะ จะให้หนูยิ้มหนูแย้มมาระบายสีกันก่อนนะคะ แม่ปุ๋ยมีรูปภาพสองด้านนะคะ ด้านนี้เป็นต้นคริสต์มาสให้หนูยิ้มหนูแย้มระบายต้นคริสต์มาสตามตัวเองตามใจตัวเองเลยนะคะ
เสียงมันหินตกมากเลย
ด้านนี้จะเป็นวงกลมแบบนี้
ขอหน่อย
เอาไว้สำหรับทำพื้นแม่ปุ๋ยติดกระดาษแข็งแบบนี้นะคะโอเคระบายสีก่อนเลยค่ะเดี๋ยวให้ยิ้มแย้มระบายสีเสร็จก่อนนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
ไหนเขาดูหน่อยค่ะว้าวน่ารักจังเลยของหนูยิ้มราคา
เสร็จแล้วนะ
ไหนดูคะโอ้
สีเข้มจี๊ดจ๊าดมาก
สีเข้มจี๊ดจ๊าดเลย
เดี๋ยวให้
ขออันใหญ่
หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ ตัดเป็นวงกลมตามรอยนี้เลย
อ๋อเป็นวงกลม
ส่วนต้นคริสต์มาสนะคะ ตัดเหมือนแม่ปุ๋ยอย่างนี้นะ
ตัด
ยิ้มแย้มดูนะ1 2 3ตัด
ฮะ
ให้ออกมาเป็นรูปทรงอย่างนี้
ต้องเป็นแบบนี้เหรอไม่ได้ตัดตามรอยใช่ไหม
ใช่รูปทรงอย่างนี้นะ ใช่รูปทรงอย่างนี้นะทุกคน
อ่ะ
โอเคลงมือตัดได้เลยจ้า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของแม่ปุ๋ยตัดก่อนแล้วเป็นตัวอย่างให้หนูยิ้มหนูแย้มดูนี่ของหนูยิ้มค่ะ
ต้องเป็นทรงอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วนะคะ เราจะ
หืม
เอาใส่ในแก้วสีใสๆอย่างนี้
แจกแก้วแล้ว
โอเค
ทำยังไงอ่ะดูนะดูแม่ปุ๋ยก่อน
เราจะใส่ต้นคริสต์มาสอย่างนี้ก่อนนะคะเอาแก้วครอบหัวลงมาอย่างนี้นะ
หืม เอาแก้วเข้าไปข้างบน
แล้วก็ใส่โฟมเหรอ
เสร็จแล้วก็หงายขึ้นอย่างนี้ก่อนทุกคนทำวางอย่างนี้วางก่อนนะปุ๋ย
วางไว้ปุ๋ยเลย
วาง หนูยิ้มได้แย้มนะคะ
หนูแย้มได้ไหม
แย้มได้
แล้วยังไงต่อคะ
นี่นะคะเสร็จแล้ว เราก็จะใส่
โฟม
โฟมไปอ๋อเดี๋ยวก่อน
ไม่พอ ทำยังไง
ไม่เป็นไร ลืมเจาะรู
เอา
<laughs> เจาะรูกันค่ะลืมไปค่ะ
ต้องเจาะรูบนนี้ใช่ไหม
จะรู้ตรงไหนเอ่ย
แม่ปุ๋ยจะใช้แท่งเหล็กนะคะ แล้วก็ใช้ไฟแช็ก
เจาะตรงไหนครับแม่ปุ๋ย
จะเจาะตรงที่ตัวแก้วใสเลยค่ะ
แม่ปุ๋ยมันไม่ลามเหรอความร้อนอ่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ความร้อนมันก็จะอยู่ตรงนี้ตรงขั้นตอนนี้เด็กๆห้ามทำนะ ต้องให้
แป๊บเดียว
แม่ปุ๋ยทำต้องให้ผู้ใหญ่ทำนะครับ
โอเคเราจะเจาะตรงที่นี่นะข้างบน
อ๋อเจาะข้างบนตรงกลางเลยใช่ไหม
ค่ะหนึ่งรู ตรงไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อตรงไหนก็ได้ด้วย
เข้าแล้ว
อ๋อรู้ละ
โอ้ นี่
โอเค
นี่ค่ะ
เจาะแบบนี้เลยโอเคตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยเจาะรูทั้ง3แล้วและแม่ปุ๋ยจะเจาะอะไรอีกอะ
อันนี้
ต้องเจาะตรงไหนคะ
เราจะเจาะด้านข้าง
ด้านข้าง
ข้างล่างของแก้วอย่างนี้นะคะ
ข้างล่างเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ไปกับรู
โอ้ได้แล้ว
นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเจาะดีๆนะอย่าให้แก้วแตกใช่ไหมอย่าให้แก้วพลาสติก ฉีกขาด
อ่าฮะ
เจาะแบบนี้นะครับ
เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะรูนี้นะด้านข้างแล้วก็รูข้างบน ทั้งสองคนนะคะ
หายร้อนแล้วให้แต่เป็นโอ้ยแม่ปุ๋ยเป็นฝุ่นเลย
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่
ยิ้มแย้มดูนะดูแม่ปุ๋ยนะ ใส่อย่างนี้เหมือนเดิม
โดยเอารูที่ อยู่ข้างล่างไว้ด้านข้างนะคะ
โอเค แล้วไงต่อครับแม่ปุ๋ย
นี่นะ แล้วก็พลิกอย่างนี้
พลิก ยิ้มแย้มทำตามแม่ปุ๋ยเลยนะ
ไว้ข้างๆแบบนี้เหรอแม่ปุ๋ย
ค่ะ ต้องอยู่ด้านข้างด้านหน้าของกระดาษนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่เม็ดโฟมเม็ดโฟมไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน
ใส่นิดๆหน่อยๆ
สีเหลืองใส่นิดเดียวพอ
ประมาณนี้ สีเหลืองอ่ะ
ขอหน่อยสิ
โอเค
เดี๋ยวสีเหลืองใส่นิดหน่อย
สีเหลืองไม่ต้องใส่เยอะ
ทำไมอ่ะ
พอให้มันดูน่ารัก
ยังไงต่อคะ
โอเคเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการใช้วงกลมปิดฝา
ใช้วงกลมปิดฝา
แม่ปุ๋ยจะใช้ปืนกาวนะคะ
โอ้ปืนกาวก็ร้อนเหมือนกัน
เด็กๆถอยนะ
ทำยังไงนะโหนี่ต้องเป๊ะอะดิ
เราก็จะเอาปืนกาวใส่นะ
ตอนนี้แม่ปุ๋ยจะเอาใช้ปืนกาวติดตรงนี้ ขั้นตอนนี้อันตรายนะมันร้อน
ร้อนมากมือพองได้เลย
อ๋อพออย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเอากาวใส่เอานี่ใส่
นะ แล้วก็ วงกลมตรงนี้นะ
ลงมือนะ
แล้วก็แปะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เป็นกองตึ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 ง
เอออ๋อนี่คือไหนจบแล้วตีกลองเหรอ
ตึงตึงตึง ไม่ใช่ อันดับสุดท้ายนะคะ มันอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิก
อ่ะ เฮ้ย
เสร็จแล้วเราก็จะใช้หลอดนะคะ
แล้ว ทำยังไงอ่ะ
เสียบไปด้านข้าง
เสียบไปที่รู
เสร็จแล้วก็ทำการ
แล้ว
เป่า
เฮ้ย หิมะ โอ้มีหมอกด้วยมีหมอก
<laughs> หมอกก็คือไอปากเรา
หนูยิ้มขอดูหน่อย โอ้ดูดิ
แรงๆ
หิมะ
อุ้ยนี่แสดงว่าเป็นคนมีพลังเยอะ โว้
โอ้โห
ว
ดูของหนูแย้มบ้าง
ดูของหนูแย้ม
โอ้โห
โอ้ พลังเยอะ
โอ้โห
โอ้มันติดเลย <laughs> เรายกขึ้นมาก็ได้นะคะ ยิ้มแย้มทำอย่างนี้นะคะอย่างนี้ค่ะ
อ่า อืม โอ้ยประดิษฐ์ได้ง่ายๆนะไม่ยากเท่าไหร่นะ
เม็ดโฟมของแม่ปุ๋ยเปรียบเสมือนหิมะที่กำลังตกลงมานะคะสำหรับใครไม่มีเม็ดโฟมก็สามารถใช้กระดาษตัดเป็นชิ้นเล็กๆได้นะคะ
<laughs> อ่า อ่า
กระดาษสีขาวนะ
อ่า
พร้อมนะ1 2 3
อือหือ อือหือ โอ้โห
แรง
ไหนประเทศไหนประเทศไหนต้นไหนนี่หมอกควันเยอะสุด
อุ้ย
วู้
แม่ปุ๋ยแรงมาก1 2 3
หิมะ
ก็มันอันนี้ไง
หิมะ โอ้โห
โอ
พายุ
้
ว้าวพายุหิมะ
ยิ้ม โอ้โห
พายุหิมะ นี่
นี่
<laughs> เหนื่อยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถทำได้นะคะก็หาอุปกรณ์ต่างๆตามหนูยิ้มหนูแย้มเลยนะคะแต่คะ
แม่ปุ๋ย
หมอเป่าจากข้างบนก็ได้เหรอ
เดี๋ยวจะเป่าข้างบน
โอ้ยลองดูให้ปุ๋ยเป่าบ้างข้างบน
โอ้ก็ทำได้
ได้ไหมคะ
ก็ได้เหมือนกัน อ่า
นี่แต่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะเพราะว่ามันมีการใช้ปืนกาวโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเค